สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิภาดาขันเงิน ชื่อเล่นน้องเบล กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 โรงเรียนหนองเรือวิทยาจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ร้องหมอลำได้หรือลูก
ก็พอได้อยู่ค่ะ
เริ่มฝึกลำตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มาฝึกตอนม.1 ค่ะ
ตอนม.1 ตอนนี้ม .2
ฝึกกับวงโป่งลางค่ะ
1 ปีเองนะ แสดงว่ามีครูดี
ก็เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนะคะ
ชื่ออะไรครับ
อาจารย์กฤษดากรค่ะ ตอนประถมก็อาจารย์วิภาดาค่ะ
อาจารย์วิภาดาและก็อาจารย์กฤษดากร ทั้งสองท่านนี้คือคนสอนวิชาหมอลำให้กับหนู
ใช่ค่ะ
และหนูก็ร้องประจำอยู่คณะโปงลาง ของโรงเรียนใช่ไหมลูก
ค่ะ
ตำแหน่งอะไรครับ
นักร้องค่ะ นักร้องหญิง
นักร้องอย่างเดียว
ค่ะ
ร้องกับโปงลางนี่ร้องยากนะพี่อีท ไม่เหมือนกับเครื่องดนตรีสากลนะ
ก็ ครับครู
ร้องกับโปงลางนี่ต้องเสียงดีจริงๆวันนี้ต้องพิสูจน์แล้ว
ใช่ มันต้องมีลายมีอะไรของมันครับ
จะนำเสนอกลอนไหนลูก
สิมาร้องเพลงก่อนค่ะ
ลองเพลงก่อน
ค่ะ
เพลงอย่างครับ
วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงน้องมีผัวแล้วของพี่ดอกอ้อทุ่งทองค่ะ
แล้วจะเอาเพลงอะไรแข่งขัน จะเอาเพลงหรือเอาลำ
บทเพลงค่ะ
เสียเพลงนี้แหละแข่งขันแม่นบ่
ค่ะ
น้องมีผัวแล้ว พร้อมบ่
พร้อมค่ะ
เชิญครับ